ไปเราเดินไป82เชิญครับตอนเด็กๆผมขึ้นเครื่องบินครั้งแรกเนี่ยร้องไห้ กลัวไหมอันนี้กลัวไหมกลัวหรือตื่นเต้น
ก็ตื่นเต้นตื่นเต้น
พี่กลัวความสูงอยู่แล้ว
โอ้โห ไม่แต่ว่าเครื่องบินปลอดภัยกว่ารถ อ่ะเดี๋ยวรอขึ้นก่อนรอขึ้นก่อน2 นิ้ว พร้อมหรือยัง
พร้อมครับผม
ขึ้นเครื่องบินครั้งแรกนะครับ
ไปครับ
ใจเต้นตุบๆก้าวแรกก้าวแรก
ขึ้นเลย
<laughs> เหมือนกันที่คิดไว้ไหม
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนนะ
ไม่เหมือน เข้าข้างในเลย
ชอบจริงเลยอะไรที่มันครั้งแรกตื่นเต้นนะ ตอนนี้พี่แคทเอายาดมมาดมกลัวความสูง
ครั้งแรกครับบนเครื่อง
ต้องพึ่งยาดม
เดี๋ยวผมถ่ายให้จับมือกันไว้ให้แน่นเลย สถานการณ์ตอนนี้พี่แคทพี่กรณ์ตึงเครียดอยู่แต่อย่างที่ผมบอกทุกอย่างมันต้องมีครั้งแรกและครั้งต่อไปมันก็จะดีขึ้น